สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานมี content เกี่ยวกับเรื่องสยบรักจอมเสเพมาฝากทุกท่านเลยค่ะ มีคู่รักกี่คู่เอ่ยนะคะ ในเรื่องสยบรักจอมเสเพนะคะ แล้วใครคู่กับใครบ้าง หวานก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังใน episode นี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ตัวละครเยอะไปหมดเลยค่ะ แล้วพวกเราก็จะเห็นถึงความสัมพันธ์ของตัวละครที่มีความซับซ้อนนะคะ แล้วก็เส้นอารมณ์ ความรู้สึกที่หลากหลายระหว่างตัวละครแต่ละตัวที่สำคัญค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวของพระเอกแล้วก็นางเอกที่ มีเป็นตัวเดินเรื่องของเรื่องนี้แล้วนะคะ ยังมีดาราสมทบแล้วก็ตัวละครประกอบนะคะ ที่ที่มีความสำคัญและทำให้เรื่องนี้นะคะ น่าติดตามเป็นอย่างมาก คู่รักในเรื่องนี้มีหลายคู่ทีเดียวเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับพระเอกนะคะ คุณชายกู้จิวซือนั้นก็เป็น บุตรชายของ ผู้ที่ร่ำรวยมหาเศรษฐีมากๆของเมืองหยางโจวเลยนะคะ ก็คือเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีค่ะ ซึ่งทางด้านพระเอกของพวกเรานั้นเริ่มต้นเรื่องมาเห็นได้ชัดเจนว่าเขามีนิสัยเกียจคร้านนะคะ แล้วก็รักความเป็นอิสระไม่ชอบการถูกควบคุม แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบพ่อแม่ก็ตามใจเอาง่ายๆลูกชายคนเดียวนะคะ ในความเป็นจริงแล้วเขาก็มีความทะเยอทะยานสูงเช่นเดียวกัน มีความรักความชอบธรรมนะคะ คือเป็นผู้ที่มีจิตใจดี รักความยุติธรรมนั่นเอง แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาว่าเป็นคุณชายเสเพนั้นเขาแซงทำเป็นค่ะ นั่นไม่ใช่ตัวตนจริงๆของเขานะคะ เขาพยายามทำตัวให้คนอื่นรู้สึกว่าเห็นเขาเป็นหมู แต่จริงๆแล้วนั้นเขาเป็นเสือนะคะ แล้วผู้ที่มาแต่งงานเป็นเจ้าสาวของเขานั้นนะคะ ก็ด้วยความที่เขา เขาเป็นแบบว่าไปแกล้งนางเอกนั่นเองก็เลยได้นางเอกแต่งงานเข้ามาด้วยเลยนะคะ ก็คือหลิวอี้หลูนั่นเองค่ะ ซึ่งหลิวอี้หลูนั้นก็เป็นลูกสาวของตระกูลพ่อค้าผ้า ฐานะอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตระกูลนี้ก็แปลกด้วยค่ะ พ่อนั้นยกเมียน้อยขึ้นมาเป็นใหญ่นะคะ ข่มเหงภรรยาหลวง แล้วก็ข่มเหงลูกสาวของภรรยาหลวงเป็นอย่างมากเลย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นางเอกของพวกเราเก่งในทุกๆด้าน แล้วก็มีความเฉลียวฉลาด แล้วก็เป็นคนดีด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ได้สามีดีค่ะ ก็เป็นสามีภรรยาที่รักกันมากๆเลยในเวลาต่อมานะคะ ทีนี้สำหรับคุณพ่อนะคะ กู้หลางหัวนั้นก็เป็น พ่อของพระเอกค่ะ ซึ่งเขานั้นมีความร่ำรวยมาก แล้วภรรยาก็คือเจียงโหลนะคะ เจียงโหลนั้นเกิดขึ้นเอ่อเป็นลูกสาวบุตรีของครอบครัวที่เอ่อเป็นข้าราชการเอาง่ายๆค่ะ แต่สำหรับเจียงโหลแล้วนะคะ ต่อมาที่บ้านก็เกิดความตกต่ำขึ้นมา แล้วก็ในตอนแรกนี้ทางกู้หลังหัวนะคะ ผู้เป็นมหาเศรษฐีที่ มาแต่งงานกับเจียงโหลเนี่ยคือพวกเขาน่ะมีสัญญามั่นหมายกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะแต่พอครอบครัวของเจียงโหลประสบความเรียกอะไรดีอะประสบกับความความตกยากอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ทางตระกูลกู้นะตอนนั้นต่อมาเนี่ยไม่ค่อยชอบเจียงโหลเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามด้วยความดีของเจียงโหลนะคะก็ทำให้ท่านพ่อกู้หลังหัวนั้นก็คือมีสายตามองแล้วก็รักเพียงแค่เจียงโหลแม่ของพระเอกเท่านั้นแล้วก็ไม่มีไม่มีสนมเลยเเรียกว่าสนมไม่ได้เนาะสนมต้องใช้กับในในวังใช่ไหมคะไม่มีเมียน้อยเลยเอาง่ายๆสำหรับกู้หลานหัวนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีหลิวอี้แล้วก็ซูว่านซึ่งเป็นพ่อแม่ของทางหลิว อี้หลูนางเอกของพวกเรานะคะซึ่งซูว่านซึ่งเป็นท่านแม่นั้นเป็นผู้หญิงมาจากผู้หญิงที่มีพื้นฐานดีมากๆเลยนะคะตระกูลเป็นผู้ดีแล้วก็มีชื่อเสียงมาก่อนค่ะมาแต่งงานกับหลิวอี้แต่ว่าจุดที่เป็นจุดที่ทำให้ฮูหยินใหญ่หรือว่าเมียหลวงตกต่ำนั่นก็คือทางด้านของซูว่านแม่ของนางเอกนั้นไม่มีลูกชายเลยสักคนนะคะก็คือไม่สามารถให้กำเนิดลูกชายได้นั่นเองดังนั้นก็เลยต้องใช้ชีวิตแบบยอมจำนนค่ะเหมือนกับชีวิตของผู้หญิง แบบผู้หญิงที่ไม่มีลูกชายให้กับตระกูลน่ะในสมัยโบราณนะคะเรียกได้ว่า ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียวนะคะแต่โชคดีที่มีลูกสาวเก่งแล้วก็กตัญญูมากๆนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวัยสูงวัยนะคะซึ่งก็จะแตกต่างกันระหว่างคฤหาสน์บ้านตระกูลกู้กับทางตระกูลหลิวนะคะทีนี้มาดูคู่รุ่นเล็กกันบ้างก็จะมีเซินหมิงนะคะคู่กับเย่อินค่ะคู่นี้นะคะก็เดี๋ยวรักกันสุดๆเช่นเดียวกันเซินหมิงนั้นเป็นอัศวินนะคะที่เก่งมากในเรื่องของการต่อสู้กระบี่อะไรเงี้ยมีฉายาในยุทธภพด้วยนะคะมีชื่อเสียงในในแคว้นนี่แหละแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะด้วยความที่เขาเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมแล้วเขาไปเห็นข้าราชการนะคะตำแหน่งตุลาการเลยทีเดียวค่ะที่กำลังข่มเหงผู้หญิงที่เป็นชาวบ้านอยู่นะคะก็เลยทำให้เขานั้นกลายเป็นฆาตกรไปสำหรับเซินหมิงก็คือเข้าไป เข้าไปขัดขวางตุลาการคนนั้นที่จะแบบลวนลามผู้หญิงอ่ะที่จะลวนลามประชาชนอ่ะนะคะก็เลยทำให้ต้องหนีจากการตามล่าของทางการแล้วก็ไปเหมือนกับตั้งตัวนะคะเป็นเจ้าเจ้าของสำนักโจรเลยค่ะชื่อว่าเหยเฟิงจ่ายนะคะเป็นเรียกว่าสุมสุมโจรได้ไหมคะสุมกำลังโจรกองโจรอ่ะที่มีเซินหมิงเป็นหัวหน้านะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะต่อมาก็ด้วยความที่เป็นโจรที่มีคุณธรรมเอาง่ายๆค่ะเขาก็มีโอกาสนะคะที่ได้พบกับเย่หวินโดยความบังเอิญซึ่งเย่หวินนั้นจริงๆจะต้องถูก แต่งไปเป็นเมียน้อยให้กับตระกูลหวังแต่แล้วก็ ไม่มีจุดนั้นขึ้นมานะคะเพราะว่าได้รับการช่วยเหลือด้วยเหตุบังเอิญเอาไว้ก่อนแล้วก็มาพบกับเซินหมิงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เกิดความรักกันนะคะซึ่งตัวละครเซินเซินหมิงนั้นเดี๋ยวจะได้พบกับนางเอกก่อนนะคะแล้วเขาก็มีความชอบนางเอกด้วยแต่ว่านางเอกก็แต่งงานไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ เปลี่ยนใจทำใจได้เพราะเขาก็เป็นแบบเหมือนกับพระรองอีกตัวหนึ่งซึ่งพระรองที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คู่กับนางเอกนะคะแต่ว่ามีคู่ในเรื่องนะคะทีนี้สำหรับคุณชายเย่นะคะเย่ซืออันนั้นโสดนะคะรักแค่นางเอกคนเดียวแต่ก็ผิดหวังไปเนาะกลับมาไม่ทันแต่งงานนะคะนางเอกแต่งงานกับพระเอกตระกูลกู้ไปก่อนค่ะเพราะฉะนั้นเย่ซืออันไม่มีคู่นะคะทีนี้มาถึงทางด้านตระกูลโจกันบ้างนะคะตระกูลโจ มีตัวละครโจเย่นะคะโจเย่กับฉินหวานจือนั้นก็จะเป็นคู่รักกันนะคะอีกคู่หนึ่งในนวนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันนะคะดารานักแสดงน่ารักอยู่นะหวานว่าเขาคงจะมีเคมีกันเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ ด้านของคู่รักไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเราน่าจะได้เห็นใน ในเนี้ยผ่านทางหน้าจอนะคะละครเนี่ยก็มีถึงสามคู่เลยค่ะเป็นอย่างน้อยนะคะสำหรับรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่เราก็เห็นแล้วนะคะก็มีสองคู่เนาะตระกูลกู้กับตระกูลหลิวนั่นเองนะคะสำหรับโจเย่นั้นนะคะคู่กับฉินหวานจื้อค่ะซึ่งประวัติของโจเย่นั้นก็ถือได้ว่าค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะคะโจเย่เป็นบุตรบุญธรรมของโจเกาหลางแล้วก็เป็นผู้ที่มีความจริงใจนะคะต่อคนอื่นๆเป็นอย่างมากมีมิตรภาพที่ดีให้กับทุกคนนะคะเขาเกิดกับแม่ของเขาซึ่งเขาเป็นลูกติดเอาง่ายๆลูกติดแม่มาแม่มีอดีตสามีมาคนหนึ่งนะคะหลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตนั้นนะคะแม่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากโจเกาหลางนี่แหละค่ะก็เลยให้ลูกใช้แซ่โจนะคะชื่อว่าโจเย่นั่นเองต่อมาก็ พอทางด้านของโจเกาหลางแต่งงานกับท่านแม่ของโจเย่ก็มีกำเนิดลูกชายขึ้นมาคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะนี้ถึงแม้ว่าโจเย่จะไม่ใช่ลูกแท้ๆของโจเกาหลางแต่ว่าโจเกาหลางนั้นก็รักเขาเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ได้มั่นหมายให้ลูกชายคนนี้โจเย่แต่งงานกับฉินหวานจือค่ะซึ่งก็บังเอิญว่าฉินหวานจือนั้นก็เป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกล่าเริงนะคะแล้วก็มีศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคู่นี้ก็มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันในนวนิยายต้นฉบับนะคะก็คือคู่ของโจเย่แล้วก็แม่นางฉินนะคะฉินหวานจือนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพื่อนๆก็คงจะได้ไอเดียแล้วว่าเออใครคู่ใครแล้วก็เดี๋ยวเส้นลายของเรื่องแล้วก็ความรู้สึกมันจะเป็นอย่างไรสำหรับละครเรื่องสยบรักจอมเสเพนะคะซึ่งคงเรื่องหลักก็น่าจะคงไว้จากในนิยายต้นฉบับส่วนรายละเอียดจะเปลี่ยนไปไหมอะไรไหมเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามในเวอร์ชั่นที่เป็นละครกันนะคะเพราะปกติแล้วเขามักจะดัดแปลงในรายละเอียดของนิยายต้นฉบับเปลี่ยนไปในเวอร์ชั่นที่เป็นละครนะคะเห็นมาแล้วหลายๆเรื่อง พวกเราก็ดูกันไปเพลินๆแล้วกันค่ะ ไม่ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะ มันมีแต่ความบันเทิง เพราะว่า อ่า มันเป็นเรื่องบันเทิงที่เราใช้ในการพักผ่อนนะคะ ดูทีวี ดูซีรีส์ แล้วก็อ่านนิยายนะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ